หอสมุดของอาซุโกะ ภายในเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เข้าข่ายระดับ เนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมเรื่องประเภทนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในหมวด บี แอล นั่นเองนะคะ บี แอล ที่ทุกคนชอบนั่นเอง ชื่อเรื่องที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ชื่อว่า Sweet Blood นั่นเองนะคะ เป็นเรื่องระหว่างแวมไพร์หนุ่มกับมนุษย์ที่โดนลักพาตัวไปขายนั่นเองนะคะ ในโลกที่เต็มไปด้วยแวมไพร์นะคะ มนุษย์กลายเป็นบุคคลที่หายากไปแล้วนั่นเอง ก็คือเป็นบุคคลส่วนน้อยเนาะ อ่า และเป็นที่ต้องการของแวมไพร์มากๆเลยด้วยนั่นเองนะคะ จินโนสเกะนะคะ มนุษย์รุ่นลุงนักปั้นเซรามิกนะคะ อยู่ดีๆโดนบุคคลปริศนาจับลักพาตัวไป ไปขายในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ในงานประมูล แน่นอนผู้คนที่ประมูลเขาเนี่ย ก็มีรูปมีหลากหลายเลย แต่คนที่ชนะประมูลนะคะ คือแวมไพร์ที่ชื่อโนอิ เป็นแวมไพร์หนุ่มรูปงาม ซึ่งเป็นนักวิจัยนั่นเองนะคะ พวกเขาต่างทำสัญญากันว่าจินโนสเกะเนี่ยจะต้องร่วมมือกับเขาในฐานะตัวอย่างงานวิจัย พร้อมกับให้ดูดเลือดเป็นอาหารนะคะ แน่นอนคือจินโนสเกะก็โดนซื้อมาเนาะ มันไม่มีตัวเลือกอื่น <laughs> ก็คือต้องยอมตกลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าพอเมื่อโดนเลือดโดนดูดเลือดแล้วจริงๆเนี่ย คือร่างกายอะตอบสนองอย่างช่วยไม่ได้เลย ช่วยไม่ได้แบบ มันช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ ขอบอกเลยว่าแบบอร่อยมาก <laughs> ไม่ใช่ค่ะ สนุกมากเลย คือเรื่องเนี้ย เอ่อ จินโนสเกะอะตอบสนองต่อการดูดเลือดอย่างแบบ เอ่อ สงสารในอีกความหมายหนึ่งเลยนะ <laughs> ส่วนโนอิคือ คือนักวิจัยอะทุกคน นักวิจัยมันก็ต้องแบบนั่งคิดวิเคราะห์นู่นนี่นี่นั่น ต้องแบบนั่งสงสัยนู่นนี่นี่นั่น คือ <laughs> คือในจุดนี้ก็สงสัยจินโนสเกะในอีกความหมายหนึ่งเช่นกันนั่นเองนะคะ <laughs> ส่วนคู่นี้นะคะ น่ารักมากๆเลย รับประกันนะคะ เพราะว่าคือตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยใช่ปะ คือหนูว่าเจอเรื่องนี้ แล้วหนูก็ เออ อ่านมันก็ดูสนุกดีนะ แล้วก็แบบ เออ พออ่านแล้วอะ โอ้โห หน้าแดงมดขึ้นมากเลย ความหวาน โอ้โห แม่เจ้า โอ้ย <laughs> คือ เออ ทั้งโนอิ ทั้งจินโนสเกะนะคะ เป็นคนที่แบบน่าสนใจมากๆเลย แล้วโนอิเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆเลย คือตอนเจอกันอาจจะแบบเจอในฐานะแบบ เอ่อ ผู้ที่ซื้อมาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือแบบ มัน <laughs> มันอบอุ่นมากเลย ผู้ชายนุ่มนิ่มอบอุ่นมากเลย ถ้าเทียบกับทั้งคู่เป็นยังไง คือเหมือนแบบ คือเป็นหมากับแมวอะทุกคน แบบ โอ้ แมวก็แบบแว้งกัดนู่นนี่นี่นั่น ส่วนหมาก็แบบว่า อุ๊ย อบอุ่นนู่นนี่นั่น มัน อืม <laughs> คือส่วนในเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรโหดร้ายมากค่ะ ก็เป็นเรื่องที่อ่านได้ ได้แบบสบายสบายชิลๆเลย แล้วส่วนฉาก ส่วนฉากนั้นก็คือให้คะแนนความเขินทะลุประหลอดเลย ทะลุไปเลย จำได้ว่าตอนอ่านครั้งแรกสุดที่ตอนเริ่มซื้อมาใหม่เนี่ยคือแบบ โอ้ย หมด หมดเต็มจอแล้วค่ะ หวานเกินไปแล้วค่ะ โอ้ยหน้าแดงนู่นนี่นี่นั่น อืม ใช่ มันเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีวางขายใน Ebook แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ เอ่อ ส่วนเวอร์ชันหนังสือเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คมาให้นะคะ ว่ามีหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> ดูแต่เวอร์ชัน Ebook ก็เลยไม่ได้เช็คเล่มเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะมีนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ อย่าลืมไปสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันนะทุกคน ของดีมาก ฟันธง